ชั่วโมงบินทั้งหมดฟังดีๆนะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง Oh my gosh สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง lalalace นะคะ กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วในช่วง monthly roster นะคะ ก็คือหายไปเดือนนึงเลยเนาะในการทำ roster เอ่อเป็น monthly นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมิ้น skip เดือนกุมภาพันธ์ไปเลยเนาะแล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว roster ในเดือนกุมภาหายไปไหนนี่มันเดือนมีนาแล้ว เอาเป็นว่าทุกคนมิ้นบินยุ่งมากอย่างที่บอกนะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าตารางในการกลับมาบินครั้งนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน คือสมัยก่อนตอนที่บินแรกๆตอนจอยเมื่อสองปีที่แล้วแหละสองเอ่อปีสองพันสิบเก้า คือบางทีมิ้นบินแบบบินไปยุโรปกลับมาแล้วได้พักหนึ่งวัน แล้วก็ค่อยไป flight อื่น แต่อันเนี้ยบางครั้งเป็นแบบ เอ่อบินยุโรปกลับมา turnaround แล้วไปยุโรปต่ออย่างเงี้ยทุกคนคือมันไม่มีเวลาได้พักหายใจ แล้วก็ไม่มีเวลาให้ได้อยู่กับตัวเองมากเท่าที่ควรเนาะพอมันมีวันหยุดหรือมีเวลาสั้นๆที่ได้พักผ่อนหย่อนใจก็เลยรู้สึกว่าแบบอยาก take time กับตัวเองสักหน่อยนะคะ แล้วก็อยากพักผ่อนอยาก recharge ตัวเองเนาะก็เอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้มิ้นจะทำเป็นเดือน February แล้วก็ March ออกมาในคลิปคลิปเดียวเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยบินบินไปไหนบ้าง แล้วก็มี layover กี่ layover แล้วก็มี turnaround เท่าไหร่นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ชั่วโมงบินของเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนนะคะทุกคนต้องบอกกันว่าตั้งแต่กลับมาเนี่ยเป็นอะไรที่พีคมาก เพราะว่าทุกเดือนที่มินบินอะไม่เคยต่ำกว่า เก้าสิบ ชั่วโมงทุกคน แล้วมินเป็นคนโชคดีมากมั้งที่แบบได้แบบเอ่อชั่วโมงบินเยอะมากๆนะคะ ซึ่งชั่วโมงบินในเดือนกุมภาเนี่ยตอนแรกเลยนะมินได้ หนึ่งร้อยสอง ชั่วโมงค่ะทุกคน ซึ่งค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งมาเป็นหก layover แล้วก็หนึ่ง turnaround นะคะหก layover เนี่ยในตอนแรกก่อนมีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็จะมี เอ่อ flight แรกเลยก็จะไปมอนทรีออลแคนาดานะคะ แล้วก็จะไปกาฐมาณฑุก็คือเป็นเนปาล แล้วก็ไปมอสโกก็คือรัสเซียนะคะ แล้วก็ไปปารีสก็คือฝรั่งเศส แล้วก็มาเลก็มาลดีฟส์นะคะ แล้วก็ไปมอนทรีออลอีกรอบค่ะ ก็คือแคนาดา แล้วก็กลับไปที่มาเลมาลดีฟอีกรอบนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นหก layovers หนึ่ง turnaround ก็คือกาฐมาณฑุนั่นเองเนาะซึ่งหลายๆคนแอบกระซิบมาว่า เออ มิ้นทำคลิปกาฐมาณฑุให้ดูได้ไหมแบบได้ได้ข่าวว่าโรงแรมนี่ผีดุอะไรเงี้ย ทุกคนจะบอกว่าทุกครั้งที่มิ้นได้กาฐมาณฑุนะ มินไม่เคยได้แบบ layover เลยเว้ยทุกคน คือได้ turnaround ตลอด กาฐมาณฑุเนี่ย flight มันจะประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าทั้งขาไปขากลับนะคะ ก็คือ let's say ว่าประมาณ ห้า ชั่วโมง ถือเป็น turnaround ที่ค่อนข้างยาว เพราะว่าปกติเวลาเราทำ turnaround กันเนี่ยเราจะ expect flight แค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง มันก็จะเหมือนไปกลับแป๊บเดียวเออ แต่ว่าความเหนื่อยเนี่ยมันเหนื่อยมากกว่า long haul flight ที่ไปแบบบินไป หก ชั่วโมง เช่นบินไปยุโรปบินไปอะไรเงี้ย เหนื่อยกว่าเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราทำ flight อะไรพวกเนี้ยคือรวมเบ็ดเสร็จเวลาแบบก่อน duty แล้วก็เวลาที่ไปบิน เวลาหลัง duty อะไรรวมเบ็ดเสร็จสมมติ flight แค่ สี่ ชั่วโมงไปกลับ แปด ชั่วโมง รวมเวลา block hours ของ duty ก็อาจจะแบบ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็เลยเหนื่อยมากทุกคน แต่กลับกันกับ flight ยุโรปอย่างเงี้ย สมมติเราทำขาไปแค่ขาเดียว แล้วเราไปนอนก่อน แล้วเราค่อยทำ flight ขากลับ มันเลยทำให้ความเหนื่อยของเรามันเหมือนมันแบ่งความเหนื่อยเป็นวันๆ เข้าใจปะ หลายๆคนก็เลยขยาดกับการทำ turnaround นั่นเองนะคะทุกคน หลายคน เอ่อ ลูกเรือหลายๆคนเลยรู้สึกว่า เฮ้อ วันนี้เป็นวันที่ต้องไปทำ turn อีกแล้วเหรอแบบเหนื่อยไม่อยากไปอะไรเงี้ย เออ แต่มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือน once in a while สำหรับมินนะ once in a while คือนานๆทีจะได้ไปทำ turnaround นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆมินหรือว่าแบบรุ่นพี่ที่มินรู้จักบางคนเขาแบบ อาจจะ randomly แบบว่าหวยออกโดนทำ turnaround หลาย turn มาก จาก หก layover หนึ่ง turn กลายมาเป็นแค่ ห้า layover แต่ สาม turn เกิดอะไรขึ้น เขา remove Paris มินออกนั่นเองทุกคน ก็คือ flight ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ เขาแค่เอา Paris ออกแล้วเปลี่ยนเป็น standby สอง วัน และแน่นอน standby สอง วันเนี่ย ยังไงมินก็โดนเรียกออกไปแน่นอน เพราะพอเอา Paris ออกอะชั่วโมงบินมันก็ลดลงไปจาก หนึ่งร้อยสอง ชั่วโมงมันก็ลดลงไปฮวบเลย ก็ตัดไป สิบสอง ชั่วโมงอะเออ จาก หนึ่งร้อยสอง ก็เหลือแค่ เก้าสิบ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยัด เอ่อ turnaround มาติดกัน สอง วันให้มินเลยเอ่อ แบกแดดกับมัสกัต แบกแดดเนี่ย ก็คืออยู่ที่ประเทศอิรักนะคะ แล้วก็มัสกัตก็คืออยู่ที่โอมาน ซึ่งทุกคนอันเนี้ยมันก็จะเป็นในเขตของ Middle East ก็คือเป็นเขตเอ่อตะวันออกกลางก็คือแถบทะเลทรายดินแดนใกล้ๆเราเนี่ยแหละ คือกระพริบตาสามทีแล้วเครื่องลงแล้วอะเออ คือมันเป็นอะไรที่ลูกเรือจะตื่นเต้นแล้วก็แบบ ทำงานกันไม่ทันมากๆทุกคือไวมากทุกคน เพราะว่ามันจะมีช่วงที่พอ take off เสร็จแล้วรีบๆออกไปเสิร์ฟกัปตันประกาศว่าเครื่องกำลังจะลงแล้วอะไรเงี้ยให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียม secure cabin เตรียมทุกๆอย่างอะไรเงี้ยมินก็แบบ หันไปที oh my god เครื่องลงแล้วอะไรเงี้ยแล้วความพีคของสอง flight นี้อยากจะเล่าให้ฟังมากคือ มินอะกลับมาบินได้สักพักเลยใช่ปะมินกลับมาตั้งแต่เอ่อ September สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว รหัสมินก็ค่อนข้างที่จะเป็น senior แล้วทำให้ flight แบกแดดเนี่ย มีลูกเรือที่เพิ่ง train จบมาสองคน แล้วเขาไม่เคยเป็น galley จริงๆ flight นั้นมินจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดูแล ในส่วนของ Economy แล้วก็คอยสื่อสารกับหัวหน้าที่อยู่หน้าเครื่อง พอ flight นั้นจะไม่มีหัวหน้าที่อยู่หลังเครื่อง จะมีแค่หัวหน้าคนเดียวที่อยู่หน้าเครื่อง เพราะเราบินเครื่องเล็ก มินควรจะเป็นตำแหน่งตรงนั้น เพื่อเป็นคนคอยสื่อสาร แล้วก็เป็นคนคอยเอ่อ ดูแลแบบ in charge overall of economy ทุกๆอย่างเนาะ แต่สองสาวไม่เคยทำ galley มาก่อนแล้ว flight นั้นแบกแดดมินจำได้ full flight แล้วก็บินเครื่องเล็ก แล้วก็เป็นเครื่องเล็กที่เป็นเครื่องแบบจำกัดพื้นที่ในการทำงานมากๆ ซึ่งเราจะต้องมี experience มีประสบการณ์ แล้วก็เคยบินแบบ บินแบบบ่อยๆ เราถึงจะทำงานบนเครื่องนั้นได้ไวๆอ่ะทุกคน มินก็เลยเอาวะ ก็เลยเสนอตัวบอกหัวหน้า เดี๋ยวฉันเป็น galley ก็คือเป็นครัวเองก็ได้ เพราะว่ามินคิดนะอันนี้มันคือ the best way ที่เราจะทำ flight ให้มันราบรื่นที่สุด เพราะถ้ามินปล่อยให้น้องใหม่เป็น galley เท่ากับมินต้องทำ double job คือมินต้องมาคอยเอ่อสื่อสารกับหัวหน้าคอยดูแลทุกคน บวกกับมินต้องมานั่งสอนงาน galley แล้วเผลอๆมินต้องเป็นคนทำเองด้วยซ้ำเพราะคนที่ไม่เคยทำงานครัวมาก่อนอ่ะมันยากมากๆทุกคน มันจะมีเรื่องของอุปกรณ์ ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องใช้การจัดคลาสต่างๆอะไรเงี้ยแล้วบวกกับเครื่องเล็กที่เรามีพื้นที่จำกัด การทำงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยาก แล้วก็ถ้าเรายังไม่เคยชินอะงงเป็นไก่ตาแตกต้องพูดคำนี้ มินก็เลยนั่นแหละ ต้องเสนอตัวเป็น galley แล้วก็คือเราเป็น galley มาหลาย flight แล้วเราก็เหนื่อยกล้ามกล้ามเนื้อแล้วก็อ่อนล้ามากแต่เราก็ต้องเป็นจำใจเป็น โอเค flight แบกแดดก็ผ่านไป อีกวันหนึ่งกลับมาพักในโดฮาได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกวันหนึ่งไปต่อเลยไปมัสกัดโอมาน ก็บินเครื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยบิน เจ็ดแปดเจ็ด นะคะทุกคน ทีนี้ก็โดนเป็นครัวอีกแล้ว ครัวกลางด้วยเป็นอยู่กลาง cabin โอเค แต่อันนี้ service ก็คือไม่ยากแล้วเราก็รู้อยู่แล้วเราถนัด galley เพราะเราโดนเป็น galley บ่อยมาก คนไทยคือยืนหนึ่งเรื่องครัวบนฟ้ามากทุกคนแบบ ถือพาสปอร์ตไทยเมื่อไหร่โดนเป็น galley เมื่อนั้น คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทุกคนโดนเป็น galley คนไทยนะคะ มินก็เลยอ่ะจัดแจงแล้วดันบินกับลูกเรือใหม่ เขาจับคู่ลูกเรือใหม่มากมาอยู่มาอยู่เป็นคู่ partner ของมินในการทำงาน แล้วก็เป็นน้องอินเดียผู้ชายก็ค่อนข้างอ้องแล้วก็เอ๋อมาก มินก็เลยแบบเออพยายามแบบว่า สอนงานทุกๆอย่างแม้เราจะยุ่งมากๆ มันเป็น flight ที่ยุ่งมากทุกคนเพราะว่า flight แค่หนึ่งชั่วโมงกว่า แล้วก็ดันมี service เออมินก็เลยแบบสอนสอนงาน เสร็จปุ๊บมินแบบ you ถ้าไปทำแบบเนี้ย flight อื่น you ตายแน่เลย เลยเป็นพี่สาวใจดีมินนั่งเขียนเขียนขั้นตอนทุกๆอย่างให้เขาหมดเลย เรียง prioritize หมดเลยว่าขึ้นมา you ทำอะไรเป็นอย่างแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า run แบบให้ดูหมดเลย แล้วก็ไปยื่นให้ bro take this and next flight you gonna be better แล้วนางก็บอกโอ้ thank you so much bro I appreciate มินก็แบบอืมนะ bro bro you อย่าไปเออแบบนี้นะ you อย่าไปเออแบบนี้เด็ดขาดไม่ใช่ it's not every flight that you gotta you gotta have the nice crew like me เออ คือแบบเราก็เราก็ไม่ได้แบบ nice ขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าถ้า you ไปเออแบบเนี้ยแล้วถ้า you ไปเจอลูกเรือที่เขาอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้ nice ไม่ได้แบบ willing to teach you อะ you ก็อาจจะตายเลยนะ เพราะว่า flight บาง flight เราไม่สามารถยืนเอ๋อได้นาน เพราะทุกคนถือว่าโดน train มาหมดแล้วทุกคนต้องทำงานได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมินค่อนข้างเข้าใจ เพราะตอนที่มินมาแรกๆอะเราเอ๋อทุกคนทุกคนแบบการ train กับการที่มาปฏิบัติจริงอะมันคนละเรื่องเลย มันคนละสถานการณ์เลย มินก็เลยโอเคไม่เป็นไร bro you แบบ ไปฝึกแล้วไปอ่านมาเยอะแล้วก็ดู observe ต่างๆ ให้มันให้มันเยอะๆ แล้ว you จะได้ทำงานคล่องมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็จริงๆเอ่อ destination ที่ชอบแล้วก็ปลื้มมากๆนะคะ ในเดือนกุมภาคือมาเลมัลดีฟส์นะคะประทับใจมาลดีฟเพราะว่าครั้งแรกอะไปและแอบ fail นิดนึงจากคลิปที่ได้ลงไปเลยนะคะ หลายๆ คนน่าจะไปตามดูแล้วก็มีเรื่องช็อกเรื่องพีคหลายๆ อย่างนะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมาเลมัลดีฟไปตามดูได้นะคะ ในคลิปวิดีโอที่ลงไปนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะซึ่งมาลดีฟเนี่ยมี สอง รอบ เดี๋ยวลง vlog ให้ดูทั้ง สอง รอบเลย แต่รอบที่ สอง ประทับใจเพราะว่าโรงแรมที่มินพักเนี่ยเป็นโรงแรมเป็น resort hotel เนาะซึ่งมีแอลกอฮอล์ขายมีซีฟู้ดแบบแฟนซีมาก แล้วก็มีมีแบบมี pool มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีเป็น private beach นะคะทำให้เราสามารถใส่บิกินี่อาบแดดได้ แต่งตัวแบบวับวิวแบบอาบแดด enjoy sunlight แล้วก็ enjoy the beach ได้นะคะทุกคน เลยรู้สึก happy กับมาลดีฟรอบสองมาก แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันก็คือพอไปถึงเสร็จปุ๊บ โดนขึ้น roster change ในระบบให้มินอยู่ต่อ เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ มินได้ layover ที่มาลดีฟครั้งที่ สอง ปิดเดือนกุมภาแบบปังๆ สามสิบหก ชั่วโมง ทุกคนมินแบบโอ้ยกรี๊ดมาก ก็คือจริงๆ ก็อยู่แต่ในโรงแรมแหละ ไม่ได้ออกไปที่เกาะอื่นๆนะคะ เพราะรู้สึกว่ามาลดีฟเนี่ยมันจะน่าเที่ยว แล้วก็ enjoy มากๆ ถ้ามาแบบเป็น vacation ของตัวเองเนาะแบบมีเวลาแล้วก็ slow life ได้อะทุกคน เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ย ต่อให้ สามสิบหก ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราต้องรีบไปรีบกลับไปเกาะอื่นๆ อย่างเงี้ย อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรเรากลับมาไม่ได้ แล้วเรามาทำ flight ไม่ได้อย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังมันก็เลยรู้สึกว่าแค่ enjoy facility อยู่ในอยู่ในโรงแรมอ่ะ มันก็แบบโอเคแล้วว่า เพราะโรงแรมคือแบบดีอ่ะ เหมือนเรามาแบบ vacation ไกลๆ คือ love มากๆ ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นอะไรที่happy เหมือนกัน คือบินหนักบินเหนื่อย แต่ก็มี destination ที่เราชอบและเราก็ได้มันมานะคะ นั่นก็คือ Montreal กับเอ่อ Maldives นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะ Maldives ก็เหมาะกับสายอาบแดด สายชายหาดสายทะเลแบบมินนะคะทุกคน ก็มาต่อกันด้วย roster ของเดือนมีนานะคะ ชั่วโมงบินทั้งหมดฟังดีๆนะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง oh my gosh แบบ เยอะมากทุกคนคือต้องเล่าคร่าวๆให้ฟังว่า กฎการบินสากลเขาจะมีการจำกัดชั่วโมงบินนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทุกสายการบินทั่วโลกจะต้องทำตามเนาะก็คือ ภายใน ยี่สิบแปด วันหรือภายใน หนึ่ง เดือนเนี่ย ลูกเรือคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถบินเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายด้วย แล้วก็มันเป็นเรื่องของแบบ เอ่อกฎทางการบินสากลที่เขาตั้งขึ้นมาด้วยว่า คือถ้าบินเกินเราอาจเกิดภาวะที่ fatigue หรือว่ามันไม่ดีต่อสภาพร่างกาย เพราะเราขึ้นไปข้างบน มันมีความกดอากาศ มันมีอะไรต่างๆ มันอาจจะทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ไม่ดี ซึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ย มินได้ Flight เป็นเจ็ด layover แล้วก็หนึ่ง turnaround นะคะ ต้นเดือนมิ้นโดน standby เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ชั่วโมงเกินมา เพราะว่าพอ standby เขาใส่ long haul flight ให้มินนั่นก็คือ flight Stockholm Sweden นะคะ ซึ่งมินก็คือเป็นปลื้มมาก เพราะว่าจริงๆเป็น flight ที่ bid ไปของเดือนนี้ขอไป แล้วตอนแรกเขาไม่ให้มา มินไม่ได้ flight อะไรที่มินขอเลยเดือนนี้ แล้วก็คือเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอะก็คือตอนแรกไม่ให้ แล้วสุดท้ายก็ใส่มาให้ตอนที่ standby ก็เลยแบบ what เอ่อบินไปกลับมันก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ แล้ว หก ชั่วโมง ก็เลยทำให้ชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงอะจากตอนแรกก็ประมาณแบบ หนึ่งร้อยแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยทำให้ชั่วโมงมันเกินนะคะ ทีเนี้ย flight ที่ สอง ของเดือนคือ Brisbane ออสเตรเลีย ซึ่งบินจากโดฮาไปออสเตรเลียเนี่ยมันไกล แล้วขาไป สิบสี่ ชั่วโมงขากลับ สิบสี่ ชั่วโมงกว่า ซึ่งระยะทางมันจะคล้ายๆกับมอนทรีออลเหมือนกัน ก็คือเป็น ultra long ที่แบบเยอะมากๆ บินแบบ สิบ กว่าชั่วโมงขึ้นไปอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ แล้วก็เอ่อ flight ที่ สาม เป็นลอนดอน ซึ่งอันเนี้ยความพีคทุกคนอยากให้ทุกคนฟังดีๆนะ จริงๆ มันเป็นช่วงกลางเดือน คือมินบินติดกัน หก วัน ตอนแรก roster มาเป็นติดกัน หก วันเลย คือลอนดอนสองวันก็คือไปโดฮาลอนดอนลอนดอนโดฮาก็คือทำสองวันแหละ กลับมาต่อด้วย flight ที่ สี่ คือทิบิลิซีก็คือโดฮาทิบิลิซีทิบิลิซีโดฮาเพราะทิบิลิซีเป็นประเทศจอร์เจียนะคะ turnaround ก็ขาละ สาม ชั่วโมง กลับมาต่อด้วยลอนดอน คือมันเลยกลายเป็นว่าช่วงกลางเดือนเนี่ย มันเป็น flight แบบว่าไปแบบไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันในโดฮาเลย ก็คือจริงๆมินจะต้องไปลอนดอนต่อด้วยทิบิลิซีต่อด้วยลอนดอนไม่มีเวลาได้พักหายใจ หก วันติดบิน หก วันติดเนี่ยมันมันเกินมันเกินกำลังมากๆนะคะ แล้วก็เกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหวเนาะจน roster ในระบบเนี่ยมันแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามินอะ exceed maximum hours ก็คือมินอะชั่วโมงบินเกินในระยะเวลา ยี่สิบแปด วันที่ทำ flight มา ซึ่งนับจากกลางเดือนที่แล้วถึงกลางเดือนนี้ แล้วพอดีลอนดอนมันอยู่กลางเดือนพอดีมินเลยโชคดีมากที่เขาเอาลอนดอนที่สองอะออกไป มันเลยกลายเป็นว่ามินบินติดกันแค่ สี่ วัน คือเอ่อโดฮาลอนดอนไปกลับ สอง วันทิบิลิสเอ่อโดฮาทิบิลิซี turnaround ก็คือ สอง วัน ก็เลยบินติดกันแค่ สี่ วันนะคะทุกคนก็โชคดีหน่อย หลังจากนั้น เขาก็เลยต้องใส่ standby มาแทนลอนดอน ซึ่งชั่วโมงบินมินมันเกินอยู่แล้ว เขาไม่สามารถเรียกมินออกไปทำ flight ได้แล้ว standby ที่ผ่านไป สอง วันนั้นมินก็เลยแบบรอดแบบนั่งกินขนมอยู่บ้านชิวๆได้เลยนะคะ ต่อมาหลังจากนั้นก็จะเป็น flight มะนิลานะคะ ก็คือฟิลิปปินส์ได้กลับไปมะนิลาอีกแล้ว ไปทำอะไรไปกินหมูอ่ะทุกคนแบบ enjoy มากๆนะคะ ก็คือเป็น flight ที่เพิ่งไปทำกลับมาเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังนี่เองเนาะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็คงไม่มีเลโอเวอร์ในมะนิลาเนาะ เพราะว่าโรงแรมอยู่ตรงหน้า airport แล้วก็รอบๆก็มีแค่ห้างมี shopping area อะไรเงี้ย แล้วมินไม่ค่อยช็อปเท่าไหร่อยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้ออกไป แล้วก็ เอ่อต่อด้วยโจฮันเนสเบิร์กนะคะ ก็คือ South Africa เดี๋ยวจะไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่ง flight นี้โชคดีมากทุกคน ความพีคคือเดือนเนี่ย มินบินกับเพื่อนสนิทถึง สอง คนเลย ก็คือ flight ลอนดอนที่มินน่ะได้ roster มาอยู่แล้ว แต่เพื่อนอะถือว่าโชคร้ายละกัน เพื่อนอะโดนเรียกจาก standby มาทำ flight ลอนดอนคู่กับมิน ซึ่งกรี๊ดมากทุกคนแบบ คือเข้าใจป่าวว่าลูกเรือเราเยอะมาก คือร้อยวันพันปีอะมันโอกาสที่จะบินด้วยกันมันยากมากเลยเว้ย เออ แต่ว่าอันนี้คือแบบ เฮ้ย อยู่ๆวันวันใดวันหนึ่งได้มาบินกับเพื่อนแบบ happy มากทุกคน อารมณ์เหมือนเราร่วมกันรบเคียงบ่าเคียงไหล่เพราะ flight ลอนดอน flight ยู เค เนี่ย เป็น flight ที่ลูกเรือแบบ ส่ายหน้าเลย เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยแบบไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแบบเหนื่อยขาลาก เหนื่อยมากจริงๆทุกคน ถ้าคนที่ได้มาเป็นแอร์จะรู้ว่า destination อะมันฟังดูแฟนซีใช่ปะแต่ความจริงคือมันโคตรเหนื่อยเลยเว้ยทุกคนแบบนานๆทีทำได้แต่ให้ทำทุกเดือนไม่ไหวคือเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ นั่นแหละ แล้วต่อมาโจฮันเนสเบิร์กที่จะไปพรุ่งนี้ได้ไปกับเพื่อนสนิทมินนะคะ ที่ชื่อ Smiley ถ้าหลายๆคนเคยเห็นใน Instagram ก็น่าจะเคยเห็นนางเนาะก็คือนางคนตัวสูงๆ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะทำอะไรแต่คงแบบอาจจะกินอาหารอะไรกันในโรงแรมเฉยๆเนาะเพราะว่าเลโอเวอร์สั้นมากค่ะทุกคนแค่ สิบเก้า ชั่วโมงก็ เอาเวลาไปนอนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมันเหนื่อยมาก flight โจฮันเนสเบิร์กค่ะไป แปด ชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็ไม่มีนอนบนเครื่องก็ถือว่าเหนื่อยมากๆเนาะ แล้วก็ flight สุดท้ายของเดือนก่อนกลับไทยนะคะ ก็จะเป็นบูคาเรสต์ค่ะ ก็คือประเทศโรมาเนียเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้ออกไปเที่ยวหรืออะไรไหม แล้วถ้าถ่าย vlog ได้เดี๋ยวจะออกไปถ่าย vlog ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ ก็เบ็ดเสร็จประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น จากเจ็ด layover หนึ่ง turnaround ก็เลยกลายเป็นเหลือแค่หก layover หนึ่ง turnaround แค่นั้นที่มินบอกไปเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวมินจะได้กลับไทยก็คือ ที่มินบอกว่าชั่วโมงมันเกินเกินไปจริงๆอะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ปะเดือนเนี้ยมินจะมี leave leave ก็คือการ เรียกว่าเป็นช่วงวันหยุดพักร้อนประจำปีละกันเนาะทุกคน ในหนึ่งปีเนี่ยสวัสดิการของเราก็จะมีการหยุดพักร้อนประจำปีทั้งหมด สามสิบ วันนะคะทุกคนก็จะแบ่งเป็นช่วง summer leave กับเอ่อกับ winter leave แต่ว่า leave ที่มินกำลังจะได้เนี่ยมันเป็น leave จากการที่กลับมาจอยครั้งนี้ ก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็น leave สำหรับคนเพิ่งมาจอยละกันประมาณนี้ก็คือได้มาทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ เพราะว่าเขาให้เพิ่มมา สอง วัน ก็ สิบเจ็ด วันเนี่ยเดี๋ยวมิ้นจะกลับไทยนะคะ ก็กลับไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัว กลับไปเข้าคลาสเต้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับไป enjoy eating enjoy life นะคะ ที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็ หลังจาก flight บูคาเรสต์เสร็จมิ้นก็คือต้องเตรียมไป พี ซี อาร์ เตรียมตัวกลับไทยต่อเลยนะคะ สิ้นเดือน แล้วก็กลับไปอยู่ไทยถึงกลางเมษานะคะ หลังจาก ช่วงกลางเมษาไปมิ้นถึงจะกลับมาบินที่โดฮาต่อนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้ฟังนะคะว่า roster ในเดือน February กับในเดือน March เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับตารางที่มิ้นเอามาพูดให้ฟังนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ขอบคุณมากๆ ที่ยังคงติดตามช่องมิ้นที่ยังคงให้กำลังใจและ support กันอยู่เสมอ แม้ว่ามิ้นจะไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าไม่ค่อยได้มีความเคลื่อนไหวใน YouTube อะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าหลายๆคนก็ยังคงแบบติดตามแล้วก็ยังคงดูช่องมิ้นกันอยู่เรื่อยๆเลย ขอบคุณมากจริงๆนะคะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ทักมาได้เลยนะคะใน ไอ จี ของมิ้นนะคะ แล้วก็รบกวนนิดนึงจริงๆ ใครที่ใช้เป็น private account หรือว่าไม่ได้ใช้รูปตัวเองขึ้น profile นะคะ รบกวนทักมาบอกกันสักเล็กน้อยว่าเออแบบตามมาจาก YouTube หรือแบบเออขอตามหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า account ของมิ้นเป็น private เนาะแล้วก็มิ้นค่อนข้างที่จะแบบเออมี security กับ account ตัวเองนะคะ ด้วยความที่อยู่บ้านเมืองโดฮาด้วย คือแบบเจอท่านมูฮัมหมัด เจอพ่อหนุ่มอินเดียปากี บังคลาเทศทักมาบ่อยมาก แล้วไม่ได้ใช้เป็น Account ตัวเองหรือรูปตัวเองขึ้นอะไรเงี้ย มินค่อนข้างระวังตัวเรื่องนี้นะคะ ก็เลยแบบรบกวนทุกๆคนจริงๆนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากติดตามกันแล้วไม่ได้ใช้เป็นรูปตัวเองอะใช้เป็นแบบรูปแบบแฟนดอมหรือใช้เป็นรูปแบบดาราเกาหลีอะไรก็รบกวนทักกันมานิดนึงเนาะมินจะได้รู้ว่าเออเป็นคนที่ติดตามกันนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ support แล้วก็ subscribe กันมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย